ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ7นาทีกับหมอจิรยศ บ่ายวันอาทิตย์ที่แสนสดใสนะครับวันนี้ หลังจากที่เรามีบ่ายวันอาทิตย์ที่แสนจะอึมครึมมาตั้งนาน เห็นไหมฮะชีวิตมันก็มีขึ้นมีลง มีสว่างมีมืด ลงสู้กันต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้ อย่าไปคิดอะไรมาก ในสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ ของทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้การที่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เนี่ยก็คือต้องอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่อยู่ในสถานะอะไรสถานการณ์ในชีวิตจะเป็นอย่างไร ทำวันนี้และตอนนี้ของเราให้ดีที่สุด สุขภาพก็เช่นเดียวกันก็ต้องรักษานะครับ มีอะไรรักษาได้ก็รักษาไป ตอนนี้ก็มีพูดกันมากนะฮะเกี่ยวเรื่องของ wellness จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็น wellness center ของจักรวาลนะฮะ ก็ต้องถามก่อนว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับ wellness อย่างไรบ้างนะครับ ก่อนถึงเรื่อง wellness เนี่ยเราก็ต้องมาพูดกันเรื่องของ well-being ก่อน well-being ก็คือจุดมุ่งหมายของพวกเราทุกคน well-being ก็คือ สิ่งที่เราอยากจะเป็น เมื่อเราแก่ตัวไปก็คือมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ well-being ก็เลยเป็นจุดมุ่งหมายและขณะเดียวกันก็เป็นตัววัดด้วยว่าเรานะ มีสภาพความเป็นอยู่ทางด้านทางจิตใจและร่างกายเนี่ยไปถึงไหนแล้ว ส่วนในเจ้าตัว wellness ก็หมายถึง หนทางที่จะไปสู่ well-being เหมือนกับเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ด้วยทางรถนะฮะมีได้ทั้งหลายทางนะครับบางทีก็เป็นสายตรงไปได้ทางเดียวบางทีก็ไปถึงถนนเล็กๆอีกหลายทางย่อย นั่นนะฮะคือ wellness คราวนี้เราจะไปได้อย่างไร ไอ้ wellness ที่รัฐบาลพยายามส่งเสริมเนี่ยมันเป็น wellness แบบไหนกันแน่มันเป็นเพื่อชนหมู่มากหรือ เป็นแค่เพื่อชนหมู่น้อยที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน บริบทในการทำงานภาครัฐในปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าสังคมเราเนี่ยมันมีหลายมิติมาก มิติเรื่องของ เศรษฐศาสตร์ที่เป็นแบบมหภาคนะฮะเราพูดถึง wellness ในคนหรูหราหมาเห่าใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ไขว่คว้า ยาอายุวัฒนะหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขา มีสุขภาพดียืนยาวที่เราเรียกว่า health span คือการมีอายุขัยที่ ยืนยาวอย่างที่มีสุขภาพดี คืออายุยืนอย่างมีคุณภาพว่างั้นเถอะ หรือว่าคนทั่วไปหาเช้ากินค่ำ เป็นเกษตรกร ที่มีความสุขความสบายใช้ชีวิตอย่างที่นี่ที่เรียกว่า พอเพียง เราจะทำยังไงให้ทุกๆคนที่มีความต่างกันบรรลุ จุดหมายในชีวิตที่เรียกว่า well-being สุขภาพดีทั้งกายและใจ ได้ทั่วหน้ากัน เราก็ได้ประสบการณ์อันหนึ่งนะฮะจากอาจารย์วันวิสาศรีสุเมธชัยซึ่งเป็นด็อกเตอร์ ทางแพทย์แผนไทยและพยาบาลจากคณะสาธารณสุขมหาลัย มหิดล ท่านก็สละเวลามีค่าของท่านเนี่ยมาบรรยายให้กับนักศึกษาแพทย์ของเราในเรื่องของ Wellness ในประเทศไทยให้ฟังนะครับ ก็ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ Blue Zone ท่านเป็นคนที่ทำ paper เกี่ยวกับเรื่องของ Blue Zone แห่งแรกในเมืองไทยที่พนัสนิคม Blue Zone คำว่า Blue Zone เนี่ย มันต้องเป็นคำว่า Blue เพราะว่ามันติดน้ำกันเป็นส่วนใหญ่ทั้งโอกินาวาทั้งประเทศต่างๆในยุโรปนะฮะคราวนี้เนี่ยคำถามก็คืออะไรที่ทำให้คนที่นั่นเนี่ยมันมีความ สุขกายสบายใจมีอายุขัยที่ยั่งยืนและมีสุขภาพดีในระหว่างที่เขาแก่ตัวไปด้วย ใน Blue Zone ในเมืองไทยของเราที่พนัสนิคมเนี่ยคนอายุมากกว่า100 ปีมีมากกว่าที่อื่นในประเทศไทย แต่ ในอายุที่มากกว่า100 ปีมีผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ คุณยายที่อายุมากกว่า90 ปีเนี่ยนั่งพับเพียบเรียบร้อยตำน้ำพริกได้ ไม่ต้องมีการโอดโอยว่าขาฉันเข่าฉันนะครับ อาหารการกินท่านทานปลาน้ำจืดก็เป็นหลักนะครับไม่ใช่ปลาทะเลถึงแม้จะอยู่ติดทะเล ผักเป็น ส่วนใหญ่ในอาหารแต่ละมื้อแกงส้ม กับดอกแคเป็นอาหารหลักนะฮะ สุขภาพจิตไม่ต้องพูดถึง เมื่อถึงเวลาที่จะนอนท่านก็เข้าไปนอนยานอนหลับไม่มีในชุมชนนี้นะครับ ยาสมุนไพร ไทยที่เอามาทำเกี่ยวกับเรื่องยานอนหลับไม่ต้องใช้ ท่านใช้ socialization การสนทนาระหว่างวันนะฮะจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งพูดคุยนะฮะเป็นตามไปหลักทุกอย่างเนี่ย เป็นไปตามหลักของ lifestyle medicine ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกวันวิสาก็เลยคิดว่า lifestyle medicine จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ มันเกิดขึ้นได้ในชุมชน ไม่จำเป็นจะต้องมีการสร้างใหญ่โตมโหฬารนะครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมทางสังคม ซึ่งเขา มีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วผู้คนจากลพบุรีจากสุโขทัยเนี่ยย้ายมาอยู่ที่พนัสนิคมเนี่ย หล่อหลอมเอามากลายเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่ง การที่เราจะมาแก้ปัญหา wellness ปัญหาสุขภาพภายในวันสองวันเนี่ยย่อมเป็นไปไม่ได้มันต้องวางแผนกันเป็น10 ปี20 ปีนะครับบางทีเนี่ย100 ปีด้วยซ้ำนะครับก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อย เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะฮะว่าปัจจัยอะไรกันแน่ที่ทำให้คนที่พนัสนิคมเนี่ยอายุ ยืนยาวและมีอัตราการเจ็บป่วยที่น้อยกว่าชาวบ้านเขาสมกับเป็นถิ่นที่เรียกว่า Blue Zone